น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn fucking lit We damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยัง ในกระโปรงในกระเป๋าไม่ค่อยมีแบงค์พัน มีแต่ไอ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาที่ชื่นชอบและมีใจรักในการตกปลาทุกท่าน วันนี้น้าชาพาตะลอนนะครับ พามาตะลอนออกหมายคลองรังสิต ใต้สะพานมอเตอร์เวย์ช่วงระหว่างคลองสี่และคลองห้านะครับ หมายนี้ก็ไม่เคยมานะครับเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน วันนี้น้ำค่อนข้างจะไหลแรงนะครับ แล้ววันนี้ก็มีน้าๆมาหว่านแหอยู่ข้างหลังนะครับ เรามาก่อนแต่เขามามากไม่รู้จะทำยังไงครับเบ็ดกับแหสู้กันต่อไปครับนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรคันพุ่งนะครับ เป็นเหยื่อสูตรของผมเอง ส่วนสูตรเหยื่อผมลงไว้ อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าน้าท่านใดสนใจสูตรเหยื่อก็ไปติดตามรับชมได้นะครับ ส่วนพิกัดหมายเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าน้าท่านใดสนใจก็กดเข้าไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ ไปตามลุ้นจานเชียร์กันต่อไปนะครับว่าจะมีแต้มมีตัวกันหรือเปล่า ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปติดตามรับชมเลยครับว่าปลาตัวแรกจะเป็นอะไร และก็เบ็ดกับแห ต่างคนต่างหากินครับไม่ว่ากันครับ ไปติดตามรับชมเลยครับว่าปลาตัวแรกจะเป็นปลาอะไร ไปเลยครับ ครับพามาชมสภาพหน้าหมายนะครับ ใต้สะพานมอเตอร์เวย์ ถนนหมายเลขเก้านะครับ ครับลงเบ็ดทั้งหมดเจ็ดคันนะครับวันนี้ นี่นะครับปลากินแล้วนะครับผม หน้าหมายก็จะประมาณนี้นะครับร่มรื่นเย็นสบายครับ วันนี้น้ำค่อนข้างไหลแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีตัวให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่า นี่นะครับ วันนี้ก็มีเพื่อน พี่เขามาหว่านแหใกล้ๆด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับหากินคนละทาง ต่างคนต่างหากินครับ เขาแหเราเบ็ดสู้กันต่อไปนะครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า ครับหน้าหมายก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ลงเบ็ดเจ็ดคันนะครับวันนี้ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ ติดตามลุ้นตามเชียร์ต่อไปนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรมีกินเบ็ดหรือเปล่าไปเลยครับ
ผมไม่เคยคาดหวังหรอกครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมออกไปทุกวันทุกวัน เพราะผมไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปเก็บเกี่ยวความรู้ เผื่อคนที่เขาไม่รู้ ผมจะได้แบ่งปัน ความรู้ตรงนี้ ให้เขาได้เก่ง ให้เขาได้เรียนรู้ เพื่อเป็นการสืบสานความรู้ของวงการต่อไป ส่วนปลาจะได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส ขอแค่ผมได้ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
เย็นน้อยแต้มแรกครับ แล้วครับปลานิลแต้มแรก ครับแต้มแรกไซส์สวยๆเลยครับผมปลานิล เอาละครับปลานิลแต้มแรก ไซส์สวยเลยครับ ปลานิลโบ้นะครับผม ตามลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับ ปลานิลอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ไซส์สวยๆหนึ่งแต้มนะครับ ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ เลยไม่เห็นตอนวัดนะครับผม ครับไซส์สวยนะครับปลานิล เสียดายครับไม่ได้เปิดกล้องเลยไม่เห็นตอนวัดนะครับผม ครับไปลุยกันต่อครับผม ไซส์สวยนะครับ ปลานิลอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ครับ น้าหว่านแหเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้จะทำยังไงครับ ครับ น้าก็เขาก็หว่านแหขยับเข้ามาใกล้เบ็ดเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับต่างคนต่างหากิน เรามาคนเดียวเขามาเป็นคันรถนะครับผม ครับยังไงก็สู้ต่อไปครับต่างคนต่างหากินครับผม ครับ เพียนอยู่แต้มครับผม นี่นะครับ วันนี้มีน้าๆมาหว่านแหใกล้เบ็ดด้วยนะครับ ไม่ว่ากันครับต่างคนต่างหากิน เรามาก่อนเขามามากก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ครับเบ็ดอยู่ตรงนี้ น้าก็มาหว่านแหตรงนี้นะครับผม สู้กันต่อไปครับเห็ดเบ็ดกับแหอะไรจะดีได้มากกว่ากัน ครับ ลงเบ็ดตรงนี้นะครับ แล้วเขามาหว่านแหใกล้ๆเบ็ดเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับผมต่างคนต่างหากิน แค่นี้นะครับไปลุยกันต่อไปเลยครับ ครับสำหรับวันนี้คงไม่ยอมนะครับ สู้แหไม่ไหวครับผม ลงเบ็ดได้ประมาณ ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่า พอหว่านแหขยับมาใกล้เรื่อยนะครับก็ผมก็ย้ายหนีแหครับผม ครับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับมาดูผลงานที่ได้วันนี้นะครับลงเบ็ดไป ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับก็พอได้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องยอมหนี แหครับผมสู้แหไม่ไหวครับเขาขยับมาใกล้เรื่อยๆครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ ได้ปลานิลมาสามตัวนะครับ สามสี่ตัวนะครับตะเพียนอีกสี่ห้าแต้มนะครับ นี่ครับ ลงเบ็ดไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ แต่ก็ต้องย้ายหนีครับผม สู้แหไม่ไหวครับ ครับสำหรับวันนี้คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะมีหมายที่ไหนลงหรือเปล่าครับเพราะว่าสายแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่มารับชม ช่องน้าชาพาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ